บ่งเนอะว่าแมนบบความนาขอาเพลินนี่สําได้นี่อยี่สิบก็เส้นพี่น้องป๊อทมองพูดพูดพูดความนาของเพลอ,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 อนนี่นาอเพลินเทย่างกระเดียกกระดอกขันเป็นบานเฮานี่เทบ้างๆประมาณสิบ,บ,บ,บเส้นสิบห้าเส้นนี่ก็พอแล้วพี่น้องอันนี้เท่ตั้งยี่สิบห้าเส้นเลยปอ๊ปอปป๊อปพี่น้อง แรนได้21ต oh. uh, ันครับสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ทางไปหน้าพี่น้องอ๋อเทคอดกีดได้สองเลนพุ่น้องแรงได้ยี่สิบเอ็ดตันอ๋อบ่อสุดบอยังนพี่น้องนอนนี่บ่อฟ้าบ่อฟ้ามันแน่โอ้โหนี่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 พี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่เลือกเลยบ่งทีไม่แต่ไม่แต่ไห่แต่สวนเนาะ นนี้นี่คือทางไปหน้าเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่เบอร์เงาหนึ่งหกโอ้โหมีหอดบ่อปุ่งบ่อป่าเนาะนี่แหละจังหวะทางไปสวนเพิ่นเป็นยังคืองามคือเทคอนจีดก็ย้อนว่าเพิ่อนอยากให้สะดวกสบายพี่น้องเลยนี่เบิรงเอานี่ขับเดินกับพี่น้องเท่านี้เลอบานก็แบบบานเท่าเลยเนาะ แบบอยู่ธรรมศาสตร์เลยตามสวนตามยังไงนี่นี่เบิ่ง์ด้เบิร์ดบาชมยใช้เบิ่งบ้บา,บบานเนาะป้อนนี่แบบบันบานเอาเลยคนนี่ป้อนนี่ถนนพี่นอ้องเอ้ยนี่โบจังเม่นงามจังเมน่นพี่ลึกพี่ล่ำมาลีพี่นอ้องโอ้โนี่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 ก็ทำมาเข้าสวนเนี่นี่เนาะพูด คนกรีดพี่น้องเอ้ยโผโผโผอุดมสมบูรณ์ขนาดนี่เ,เลยบอลนี่มีบ้านนี่นพี่นอ้องอ๋อทุกมีบอ่อป้า,รปาพร้อมโอ้ยทุนอ่ะกาติดโถติดโถพี่น้อง,องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่นี่หอดบอลชงคลองแล้วเนาะพี่น้องน้อง,อง,องหอดบ้านไปแล้วเนาะเดยอะแบบสมัยชิลงไปให้เบิง่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องคือธรรมชาติอิลงพี่น้องเอ้ยนี่อยู่ตามทงไ้ทงหน้าอยู่ตามป่าตามสวนเนาะมีสะอันหนึ่งก็ชื่อว่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดแลวเนาะพี่น้องนี่คือทงไ้ทงหน้าบ้านเพิ่นเนาะอยู่บ้านสวนสะเพิ่นก็นมี่ลายด้พี่น้องอันนี้สะหนึ่งเนาะอันนี้ก็บบอหนึ่งน,นันก็บบอหนึ่งเนาะพี่น้องแต่นี่ก็จะเป็นแบบว่าคล้องแบบว่าคล้องรียบปน,นี้เลยเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อปนปนปนเดี๋ยวบาสมาไม้สิเดี๋ยวไปส่งคลองในะน้ำพี่น้องเนาะถ้าเบิง่งถ้าชบน้ำกันไปเรื่อยๆน้ำพี่น้องว่าสิสวยสิงามจำได้เนะาะถนนอนทางนี่ปะมาส่งหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยนี่นี่เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนเซ็ตนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบาสไม้สิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง พี่น้องบาสไมยสิพานยางมาเบงว่าถานนไปหน้าเพ่นสีสวยสีงามสำมได้เนาะพี่น้องเนาะนี่คือขนาดที่ว่าเพ่นถนนเขาน้าเพ่นพื่นเที่ข้ดกีดความนาของเพ่นจะสัมได้พี่น้องป่าพี่น้องยี่สิบกว่าเส้นเนาะยี่สิบห้าเส้นความนาของปูนเพ่อนอ๋อทุก นี่คือกันสุดกันยังเรียบร้อยเลยนะพี่น้องนอแนนี่โอ้โหนี่ปซัมนี่กับสร้างบ้านเกือบได้เป็นหลังพวกนี้นี่พผลเทป,ปูนนี่นะพี่น้องเนาะโอ้โอหอลังการงานสร้างอในประเทศไทยนี่เดี๋ยวบาสูมาสิพามาเบิ่งว่าถนนพผนสร้างเขามาทงไหทงหน้านี่ ใหญ่กว้างหนากี่เสน้นกี่เสน้นนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บบะสมัยก็บล่อลูกค้ามาหลับคลองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นะว่าประมาณอีกยี่สิบนาทียี่สิบกว่านะาทีเพิ่นและเพิ่นจะเข้ามาเนาะก็เลยบะสมัยก็เลยได้โอกาสออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิง่งได้ชมน้ำกันเนะาะอัฒนุนไปหน้าเพิ่นซัมได โอ้โหพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิงบ่งเบืงบ้งเบืง้งเบื้งเบื้งพุ่นนะถนนไปหน้าเนาะบ้านเพิ่นชวนเพิ่นเนี่ยก็คืออยู่ใกล้ๆเลยพี่น้องติดกับไห้กับชวนมาสร้างไห้สร้างหน้าสร้างบ้านสร้างยังอยู่ติดกับทงไหายทงหน้าเลยเนาะพี่น้องป๊อดทุกนี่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 นบาสไม้สิพามาเบิง่งพี่น้องว่าคันว่าบ่เชื่อเพิ่นเทศนานะสำได้เนาะอันนี้คือทางไปหน้าเพิ่นเนาะ ป๊าดโถอลังการอีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยโอนี่เบิ่งว่สมัสิให้เบิ่งเด้อว่าแม่นบ่ความนาของเพิ่นนี่ซําใด๋นี่โผ20กว่าเซนพี่น้องป๊าโถเบงพุนๆๆความนาของเพิ่นนี่เนาะ เ็นเท่ย่างกระเดียกกระดอขัดเป็นบานเฮาในี่เทบ้างๆประมาณสิบเส้นสิบห้าเส้นนี่ก็พอแล้วพี่น้องอันนี้เท่ตั้งยี่สิบห้าเส้นเลยปอ๊อทโอโหโหนี่เพิ่นก็เขียนบอกไว้เลยเนาะเป็นเก่าเก่าลอยเมตรบอนี่เนาะโอทโอนี่ก็คือเขาไ้เขาวสวน บาสมัยกับบกกายหยางไปเนาะเพราะเป็นก็จะเป็นเขตสงวนเนี่เนาะก็เป็นุ่นนาะพี่น้องเขาไปจนหอดุ่นนอะโอ้โหนี่คือถนนไปหน้าพี่น้องเบึงเบงเบึงเบึง,บง,บงเอานี่จะเี็นงามงามกว่าทางด่วนงามกว่าทางไปในเมืองของ บานบาสมม้อีกเนาะความสะดวกสบายของเพ่นน,นี่ปูดเห็นบ่กความอุดมสมบูรณ์ทั้งพุ่นก็จะเป็นแบบบ่อกุุงบ่อปลาบ่อช่าอองนอ้นองอพี่น้องเพ่นแบบว่าเพ่นเลี้ยงหละ้ละย่างคือบา,บานสวนบานแบบว่าเพ่นเห็ดธุรกิจของเพิ่นอะไรเนาะพี่น้องเนาะก,ก็คือบาสมมยได้โอกาสมา,มาข้างนอกมาเห็นมาเลยมาถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งว่า ช่วยงามสัมดียนะพี่นอ้องป้อทอุญเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาบ่ได้หมู่บ่ได้อวยเด้อพี่น้องเด้อนี่คือเรื่องจริงคือเรื่องจริงพี่น้องทางไปหน้าสางขึ้นไปคือ,คอ,คอ,คอมาเห็ุดีแถพี่น้องทุนช่องเล่นน้องพี่น้องนาะอป้อนี่คือบาสมาดินยางทายให้เบิ่งเลยพี่น้องเ้ยนี่ ให้เบิ่งให้ชมนํากันว่าเรื่องจริงบ่หรือบ่เป็น AI บ่หรือว่าปลอมบ่แบบนี้เนาะอ๋อพุ่นๆดพูดป้อพี่น้องมีป้าพี่น้องพุ่นๆโอ้น้องพุุ่นพ่นป๊ามทุกหัวงาก็งามใสงามมาลีพี่น้องเอ้ยพุ่นปลานิลตัวบักใหญ่นึงพี่น้องพุ่นคนอื่นอาจจะไม่เห็นเนาะบาดสมาเห็นเนาะพอดีลอยลงๆๆๆเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เนี่ยเนี่ยเนี่ยบอลปลาคลูคลูอยู่นี่นั่นนั่นนั่นเห็นบ่ฮะอู้หูตัวใหญ่ลิพี่น้องงามมาลิฟผเห็นบ่ฮะเห็นบ่เห็นบ่นี่ยเนี่นี่ลอยมาบอลนี่แหละพี่น้องนี่ตัวพวกใหญ่นึ่งนี่ยเนี่นี่ยคลูคลูอยู่นี่อืมเราอุดมสมบูรณ์ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาพี่น้องเอ้ยนี่ทางไปหน้าของไปสวนของเพิ่นเนาะนี่คืออลังการงานสร้างอย่าีพี่น้องก็เนี่บ้านพักผู้สูงอายุเนาะอ๋อนี่เนาะนี่ยเนี่น,ะน,น,น,นี่ทางเขา่าบ้านพักผู้สูงอายุเนาะพี่น้องเนาะนี่โอน้นี่นะี่เนาะ สวยงามขนาดเลยพี่น้องเลยบาสม,ามายัยก็มายืนเถอะบาสมัยก็ย่านี้กันในหยันหลดแต่ยางถือเล่นบ่ถือน้งพี่น้องผมป๊าดทุกนี่น,นี่พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิงบ้งเบิงบ้งเบิ้งเบิ้งถนนนี้ยังงามมาเรียลเนี่ยนี่คือทางไปหายไปชวนเนาะพี่น,อน้องเนู้ธรรมชาติ์เลติดกับคลองน้ำ อ่าพี่น้องคลิปนี้บ่าวสุไม้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสุไม้หน่อยเด้อครับเพื่อเป็นกําลังใจเนาะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะที่เป็นกําลังใจให้บาสเนาะอันนี้ก็คือเพิ่นสิเทกันเือนลเนาะกันเือนไเนาะพี่น้องอ่อทคลิปนี้บาสก็สิได้จบคลิปไว้เพียงซํานี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอกลับคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม